เราจะมาซื้อของเล่นแต่ว่าลูกต้องถือเงินเองเราอยากซื้ออะไรก็ซื้อแต่เราต้องซื้อภายในงบที่มัมตั้งให้
โอ้โห
เอาแล้วกัน
เหลือ300นะคะพี่
300ก็เหลือ50ไม่ ชอบเนี่ย มีเท่าไหร่
50 บาทลูก
จะไปยืมตังค์จะไปยืมตังค์ก่อนนะ
ครับ
คีรินพี่คีรินก็เลือกตรงนี้ไว้ทีก็เลือกตรงนี้ไว้ที เอ๊ะสนุกฟรีฟรีอีกแล้ว ครับได้แล้วครับ
เท่าไหร่คะ
เท่าไหร่
ฟรีค่ะ
เท่าไหร่
ฟรีค่ะ
เอาขึ้นละ
เขาไม่ได้ขายนะลูก
เขาไม่ได้ขายนี่ชิ้นนี้เนี่ย850,000
มาแล้ว
สวัสดีครับกุมารแทรเวลของ
สวัสดีเค
ห้างคอนเซ็ปต์ ตอนนี้นะฮะเราอยู่ที่ตึก Always One Plaza นะก็คือสะพานเหล็กเก่านั่นแหละ
ใช่ตึกนี้ทั้งตึกนะเด็กๆบอกเลยมีของเล่นทั้งตึกจะบอกว่าลูกต้องตื่นเต้นนิดนึงนะเพราะพรุ่งนี้คือวันของพวกหนู
ลูกมาแล้ว
นั่นก็คือ
วันเด็ก
วันเด็ก
วันเด็กปกติแล้วเขามีกิจกรรมเยอะแยะมากมายนะแต่กิจกรรมของเราในวันนี้ที่มิกับดัชจะพามาทำนั่นก็คือ
ซื้อของเล่น
โอ้ย
เราจะมาซื้อของเล่นแต่ว่าลูกต้องถือเงินเองแล้วก็คิดเองว่ามันเกินงบที่มัมกับแดดให้ไหม
อุ๊ย เรา
เราอยากซื้ออะไรก็ซื้อแต่เราต้องซื้อภายในงบที่มัมตั้งให้
โอ้โห
ก่อนให้ตังค์หมอมีจะต้องขอคำขวัญวันเด็ก
คำขวัญของคีรินอะไรก็ได้คิดเองเลย
เด็กดีปีนี้ จะไม่ตีพี่น้อง
เด็กดีปีนี้จะไม่ตีพี่น้องโอเค
ดีมาก
เราจะแบ่งเท่าๆกันที่เด็กละ500 บาท
ขอบคุณครับก่อน ครับไป
ที่จะใช้อย่างที่จะใช้ประหยัดมากเพราะที่เหลือที่จะเอาไปหยอดกระปุก
แล้วแต่
แล้วแต่เลยเอาคำขวัญค่ะ
เด็กดีปีนี้เซล่าจะตื่น เช้าทุกวันเลยค่ะ
เด็กดีปีนี้
รู้ ชอบเพราะเราชอบตื่นสาย
เด็กดีคนสุดท้าย
เด็กดีปีนี้จะไม่ฉี่ที่หนึ่งจะไม่ฉี่ที่หนึ่ง
จะไม่ฉี่รดที่นอน ได้ไปทั้งหมดคนละ500 บาทตึกนี้มีทั้งหมด 4-5 ชั้นดูดีๆนะคะยังไม่ต้องรีบซื้อโอเคไหม
แต่ถ้าเรารีบซื้อเราก็จะได้ปิดเทปแล้วก็กลับบ้านเลยนะ
จริงๆรีบซื้อก็ดีเหมือนกัน
มีแค่500จะเอาไปซื้ออะไรดีอ่ะ น้อยมากสำหรับคีรินว่าน้อย
ขอถ่ายรูปกับอาม่าได้ไหมคะ ได้ไหมคะ
คนซ้ายมองกล้องหน่อยอย่ามองแต่เงิน 1 2
กี่บาทแล้วคะ
อาม่าให้
อุ้ย
ให้มาให้คนละกล่อง ชอบ
ขอบคุณค่ะ
อาม่าให้คนละกล่อง
แต่กี้เนี่ย
ขายที่ไหน
บอกไปสิ
เมื่อกี้
เอ้ยกี่โมงวันไหนบ้างองอ่าง
พี่ลินไม่รู้แต่รู้แค่ว่า3 ทุ่ม 4 ทุ่มเนี่ยแหละ
อ๋อขายในสะพานเหล็ก ขององอ่างนะคะ กี่โมงเย็น
อ้าว ไปแล้ว
4 โมงเย็นถึง 4 ทุ่ม
อาม่าแบนหน่อยไหม
อาม่า72อาม่า
72เฮ้ย
72เหมือนยายพวกเราค่ะ
72เหมือนกัน
เราจะขึ้นไปชั้นที่2นะคะไปดูกันว่าชั้นที่2มีอะไร Let's go
ไหนๆก็มาร้านมีฝนละเดี๋ยวฝนมีของให้น้องชิ้นนึง
อุ้ยเนล่าได้ของอีกแล้ว
เดี๋ยวพี่ฝนเอาของให้ชิ้นนึง
คีรินพี่คีรินก็เลือกตรงนี้ไว้ทีก็เลือกตรงนี้ไว้ที
ฟรี ฝนให้พี่ฝนมันฟรีให้
อ๋อพี่ล่าซื้ออันนี้เหรอลูก
ได้ฟรี
ฟรีอีกแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะ
เอาใครอยากซื้อสนุปปี้ก็มาที่นี่ได้นะจ๊ะ
ไม่ได้ขายค่ะพอดีสะสม
ก็ไปขอจีบก่อนจีบแล้วขอ
ได้มาแล้วสนุปปี้ฟรีเดี๋ยวไปชวนเอเดนมาซื้อดีกว่า
เอเดนชอบอันไหนบ้างไหม
ยังไม่ชอบเพราะตอนไหน ที่ เอเดนไม่ชอบ ตอน อันไหน มันจะได้เอาไปหยอดกระปุกด้วย
อ๋อคือถ้าไม่ชอบจริงๆจะไม่เอาจะได้เอาเงินไปหยอดกระปุกใช่ไหมลูกโอเคเข้าใจเข้าใจ
ให้ฟรีเอาไหม พี่เขาให้ฟรีเอาเปล่า
อ๋อ
ให้ฟรีก็ยังไม่เอา
ขอบคุณมากครับพี่เขาใจดีมากให้ฟรีแต่ตะกี้ขาขวาเขากระตุก
ฟรีอีกแล้ว
จริงเหรอ ได้ของฟรีแล้วเหรอ
ได้ของฟรีอีกแล้ว
แต่นี่ไอเดนเขาจะดูอันนี้ล่ามาช่วยดูหน่อยน้องอยากได้แมวกวักน้องอยากได้แมวกวัก
ไหนแมวกวัก
แมวกวักไม่มีอ่ะลูก
ได้มา2ชิ้นแล้วยังไม่เสียเงินสักบาทหนึ่งเลยเหลือ500ดีจังตังอยู่ครบ
ดูสิดูก่อน
อยากไปดูที่เนร่าบอกว่าร้านนี้มัน
ร้านเขาให้ฟรี
ไปซื้อของ
ซื้อของหรือได้ของฟรี
ไปซื้อของ
โอเค
เรียกร้านร้านอยู่ตรงไหนร้านที่ได้ฟรีอ่ะเรียกเลย
นะ
อะไรเหรอ
เดี๋ยวร้านที่อยู่ เอเดนมาซื้อ
ครบยังครบยังครบคนเหลืออีกคนนึงใช่ไหม
ขอบคุณยัง
ขอบคุณ
ค่ะ ได้คนละตัว
ยังไม่ได้ครับ ก็นี่ไงของคีริน
แล้วของเขาของ
ค่ะได้คนละตัวพอดี
มาครับได้แล้วครับ
เท่าไหร่คะ
เท่าไหร่
ฟรีค่ะ
เท่าไหร่
ฟรีค่ะ
ล่า
โอ๊ยเกรงใจมากขอโทษนะคะ
พี่ฝนสนุปปี้ได้สนุปปี้กลับไปค่ะ
อ๋อ ร้านพี่ฝนสนุปปี้สรุปได้สนุปปี้กลับไปไหมคะ
พี่เขานะ
เขาให้
รู้แล้ว
อันนี้ฟรี
พี่เขาให้เพราะพี่เขาเอ็นดูเรา และรู้ไหมว่าพี่เขาอะกว่าจะสะสมได้แต่ละอย่างนี่นานมาก
เขาไม่ได้ขายนะลูก
เขาไม่ได้ขายนี่ชิ้นนี้เนี่ย850,000
พี่ฝนสนุปปี้เขาสะสมของทุกอย่างที่เกี่ยวกับสนุปปี้เลย ลูกไปขอบคุณพี่เขามาเป็นของที่มีคุณค่าทางจิตใจแล้วพี่เขาแบ่งปันเราขอบคุณค่ะแล้วขอบคุณค่ะ รู้ไหมคะวันนี้แม่อับอายมาก
ใช่ ลูกวิ่ง
ลั่น
ขอแต่ของฟรี
เลยแล้วลูกก็พูดของฟรีของฟรีร้านนี้ฟรีฟรีให้ตังไปทำไมไม่ใช้เลย
เอาก็มันฟรี
เขาไม่ได้ฟรี
ลูกต้องถึงเวลาที่ต้องใช้เงินแล้วค่ะโอเคไหมคะ
โอเคครับ
เราจะเอาเงินไปหยอดกระปุกได้ลูกเป็นความคิดที่ดีมากแต่เราจะไม่ขอของฟรีกันแล้ว
ถึงเวลาที่ลูกจะต้องไปใช้ตังค์แล้วค่ะไปค่ะเอเดนมานี่ก่อนเอเดนบอกมาเอเดนอยากได้อะไรแบบไหนยังไง มามจะได้พาไปร้านถูกไปดูตรงนู้นไหมร้านตรงนู้น
นี่ดูหน้าร้านก่อนไดโนเสาร์ก็มีคิงคองก็มี
เอาไดโนเสาร์เอา
ไปเจอดาบมาเลยนะ อุ้ยมีธนูอ่ะยิงธนูอ่ะ
มันมีเท่าไหร่
อ๋อ ตัวนี้350 บาทค่ะลูก
350 บาท
หรอ ตอนนี้เอเดนมีอยู่500อันนี้350ซื้อได้แต่ลูกจะเหลือ150 บาท
พี่เขาเปิดได้ ให้ได้ไหมอ่ะ
พี่ลดให้320 บาทละกันครับได้นะคะ
โอเคไหม
ชอบไหม ชอบไหมถ้าชอบซื้อเลยเหลือ170นะไปซื้ออย่างอื่นได้170 บาทนะป้าให้พี่เขาไปแน่ใจนะว่าจะเอา
แน่ใจ
แน่ใจตังค์ยังเหลืออยู่ตังค์ยังเหลืออยู่
ได้แล้วฉัน
มันคืออะไร
เจ้าหญิงได้เพิ่ม300
ใช่ถ้าไนล่าซื้อเจ้าหญิงสีฟ้านั่นนะไนล่ายังมีตังค์เหลือ300 บาทเจ้าหญิงสีฟ้านี่เท่าไหร่ครับ
พี่ให้100 เดียวพี่ให้100 เดียว
พี่เขาลดให้100 เดียวเหลือ400เลยนะ400เอาบอกพี่เขา
บอกพี่เขา
เอามาไปดู เหลือตังค์ด้วย
ได้อะไรอ่ะ เจ้าหญิงเหรอเท่าไหร่คะ
200แต่ที่เขาลดให้
อ้ายน่ารักก็ให้เหลือเท่าไหร่คะ100แสดงว่าลูกมีเหลืออีก400ใช่ไหม
คีรินจะเอาอะไร
เจอกันในเดินบ้าน
มามีสีชมพูที่800 บาท ตายแล้ว คุณลุงต้องลดให้ 50% เลย
ต้องขอคนที่ติดตามมาคนละ50 บาท
โอ้ยถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นที่อยู่ในงบประมาณที่เหลือของเราเห็นไหม
เอาเดี๋ยวดูดิ
ชอบเนี่ย มีเท่าไหร่
50 บาทลูก
แบงค์สีเขียว3ใบอ่ะให้พี่เข้าไปนับ1นับ2 3ยัง โอเค ตังเหลือเปล่า
130
ลุงอ้ามอยากได้นี่ซื้อให้ลุงอ้ามได้ไหม
ไม่เยอะไม่เยอะ
ไปเลยไป
ตอนนี้เหลือ130ของเล่นได้มา2ชิ้นแล้ว เป็นอะไรอ่ะ
อันนี้เท่าไหร่ครับ
699ค่ะ
ไม่เป็นไรเราต้องหาอันอื่นใช่ไหมคะ
มันไม่มากหรอกมันเยอะเลยล่ะ
อันนี้กี่บาทเหรอครับ
50ครับ
50มีเหรอมี500แต่ละสีมีกี่บาทเหรอครับ
เท่ากันหมดค่ะแต่ว่าคนละสีนั่นเอง
กี่บาท
เท่ากันค่ะ
รวมกันเท่าไหร่
สองอันนะคะก็100อะ
100
คีรินถามพี่เขาก่อนลดได้ไหมครับ
จัดไปลินมี100จัดไปลินมี100
น้
องขอบคุณมากนะคะ
หมดหรอ
เอาวันนี้
175ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นลูกได้เดินตังเหลือเท่าไหร่ลูกตอนนี้130 บาทอยากได้มากไหมลูก
ลุงครับลดให้อีกได้ไหมอ่ะ
อะไรครับ เนี่ยความจริงมัน199นะขอไป50 บาทลูกขอไป50 บาท
ขอบคุณมากครับจะไปยืมตังค์จะไปยืมตังค์ก่อนนะคะ
ค่ะ
อันนี้อะไร
สีชมพู
เป็นอามองอัด อะไรอ่ะเฮ้ยไปเขาแล้วมาจากไหน
เรียน ดู
เอ้ย
หนึ่งอันของไนล่านะ
150 บาท
ขอบคุณค่ะ เอาครับ
เอาด้วยเปล่า
เอาครับอันนี้กี่บาท
50 บาทครับ
โอ้ดูหน้ามัน คนเดียว
ทำยังไงดีเรามี100
ชี้ครึ่งหนึ่งไปเลยชี้ครึ่งหนึ่งไปเลย
เราต้องให้พี่เขาอ่ะให้ไปเลย แล้วพี่เขาจะต้องทอนเงินให้เราไง
นี่ค่ะ50 บาทขอบคุณค่ะ
Daddy, look at this!
อะไร
Daddy, look at this!
อ๋อเกมหยิบเหรียญ
950 บาท
จ้าอยู่ กับล่ากับพี่ลินหรือเปล่า
อยู่กับไนล่าพี่ลินอยู่กับพี่เอิร์ธ
อ๋อเหรอ มันมีปัญหานิดนึงอ่ะขึ้นมาชั้น4ได้ไหม
เนี่ยตอนนี้อยู่ชั้น4ตรงนี้บันไดเลื่อนเลย
อ๋อนี่ไงพี่เดิน
เป็นอะไรตกมาเลย
ซื้อดาบ
เงินไม่พอเหรอ ใช่ ในแล้วเงินไม่พอในแล้วก็ไปซื้ออย่างอื่นในแล้วเงินไม่พอในแล้วก็ไปซื้ออย่างอื่น
ตอนนี้ไนล่ามีเหลือเท่าไหร่
350
ของเอเดนดาบอ่ะมัน170 บาทขาดอยู่50 บาท
ขอความลดหรือยัง
ขอหรือยังขอลดยังคุณยายบอกว่าไม่ได้ลดได้แค่นี้เจนก็เลยบอกเดี๋ยวจะไปยืมตังค์พี่ก่อน
ให้ยืมหรือไม่ให้ยืม
เดี๋ยวในล่าซื้อมานะแล้วเดี๋ยวเอเดนต้องแบ่งเดี๋ยวในล่าซื้ออะไรมาอย่างเงี้ยจะแบ่ง
แล้วสรุปให้ยืมไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อนพูดก็ไม่พูดมือเร็วมากกีฬาให้แล้ว
ขอบคุณเนล่า เดี๋ยวเนล่าเล่นด้วยนะ
อ่ะถ้าอย่างนั้นล่าไปดูเปล่าว่าน้องจะเอาอะไร ดูไหมอ่ะงั้นเอเดนพาไป
นี่คุณลุง
เอเดนจะเอานี้
เอาพวกมาแล้วเอาพวกมาลงแล้ว
นะเดี๋ยวยายใส่ถุงให้นะ
เอารวมกันก็ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สรุปว่าจะเอาไปหยอดกระปุก10 บาทหรือว่าจะเอาไปซื้อของต่อ
เอียดกระปุก
ไปหยอดกระปุกโอเค
อันนี้เท่าไหร่
อันไหนคะ499ค่ะมีอันเล็กนะคะ
เท่าไหร่
อันนั้น329 บาทครับ
น่าจะพออยู่ เอาแล้วกัน
เหลือ300นะคะพี่
300ก็เหลือ50ไม่
เอาให้เขา300
จริงๆที่เป็นจะเอาไปหยอด
เอาไงดีครับ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ขอโทษนะขอบคุณครับ
ได้ครับ
อันนี้กี่บาท
เหลืออยู่300ในล่าจะ เอาอันนี้นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวป้าใส่ถุงให้ค่ะ
อ้าว ยังไงดูนี่ อุ้ย ไม่น่ารัก ตังเหลือไหมลูก
เหลือครับ
เหลือเท่าไหร่ครับ
พอแล้วครับพี่ดาไปหยอด
เหรอน้องก็พอแล้วครับน้องก็ตังหมดแล้วลูกตอนนี้เหลือไนล่าคนเดียวนะคะเดี๋ยวเราไปให้กำลังใจล่าก่อนนะ
อ๋ออันนี้เหมาะกับเอเดนมากเลยค่ะ
ลูกกระสุน
ถูกแล้วค่ะ เหมาะกับเอเดนที่สุด
อันนี้มี24สี
อยากได้อันไหนคะ อันนี้ก็พอใช่ไหม
ได้
ครับ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวใบเสร็จมาให้นะคะ
ยังเหลืออีกเหรอ
165 บาทพอหรือยัง ซื้ออีกหนึ่งอันอ้าวงั้นเดี๋ยวเราเดินดูว่าอีกหนึ่งอันของไนล่านั้นจะเป็นอะไรนะ อันนี้สายห้อยแมส อะไรนะคะ
อันนี้กี่บาท
อันนี้เหรอคะ
อันนี้30ค่ะลูกให้20พอ
เอาไหมคะ
ขอบคุณนะคะลูก ครับ
ผ่านเวลาไปนานพอสมควรเด็กๆใช้เงินเก่งมากใช้เงินเป็นมากตอนนี้อยากรู้ว่าเหลือเงินอยู่กี่บาท
350
ฮะ
เหลือเงินอยู่350 บาทเหรอ
ได้ของเล่นกี่ชิ้น
3 ชิ้น
หนึ่ง
แล้วก็สองไข่สาม
โอ้ เป็นสายนุ่มนิ่มบูบี้
ไหนเงินที่เหลืออยู่ไหน
โอ้โห
เหลือเงิน350 บาทจริงๆ
ใช้ไปเพียง150 บาท
ลูกเราเหลือเงินเยอะขนาดนี้ทำไมของเล่นในตึกมีเยอะมากทำไมไม่ซื้อลูก
ไม่จริงจะไปหยอดกระปุกครับ
ของพี่ล่าเหลือเงินเท่าไหร่คะเหลือเงินอยู่145
บาท
เยอะมากเลย145แต่มีเกิดเหตุการณ์เอเดนไปยืมตังค์เหรอลูกเอเดนยืมตังค์ไปเท่าไหร่คะ
50 บาท
แสดงว่าในล่าจริงๆต้องเหลือ
195 บาท อ๋อที่ของแมส
โอ้นี่พี่ซื้อหมดเลย
1 2 3 4 5 ชิ้น
5 ชิ้นแล้วยังเหลือเงินอีกเหรอลูกที่เหลือจะไปทำอะไรคะ
หยอดกระปุก
หยอดกระปุกไล่
เงินเยอะแล้วค่อยมาซื้อ
มากเลยลูก
เอเดนเอเดนดาดาไม่ได้ไปกับเอเดนเลยเอเดนเหลือเงินกี่บาทครับ
10 บาท10 บาท
10 บาทอ๋อนี่ไง
อย่าเรียกว่าเหลือ
ติดลบ
ติดลบอยู่
ติดลบ50 บาท50 บาทอ่ะให้เอเดนไปเลยหรือว่าให้ยืมเฉย
ให้ยืม
ๆให้ยืมเอาแสดงว่าเอเดนต้องคืนในละ50 บาทนะ
ได้ของเล่นมากี่ชิ้นให้นาดูสิ
ไหนดูสิโหใหญ่เลยโอ้โหธนูยักษ์ดาบโอ้เฮบ
3
ชิ้นแต่ได้ชิ้นใหญ่ไง
เป็นยังไงบ้างวันเด็ก
วันเด็ก
สนุกมาก
วันเด็กสนุกมากใช่
ชอบวันเด็กแบบนี้
เอเดน
ฉันชอบเป็นเล็กแบบนี้ด้วย
โอเค
โอเค นี่เด็กๆก็จะได้เรียนรู้นะวิธีการใช้เงินแบบอย่างสนุกสนานก่อนนะพอเขาโตขึ้นเขาก็จะได้รู้วิธีการใช้เงินแบบที่มันเครียดๆมันเป็นยังไงแต่ตอนนี้ก็ให้เขาเล่นแบบสนุกสนานบวกลบ พ่อแม่คนไหนนะอยากลองทำก็ลองทำได้นะฮะแต่ว่าต้องใจเย็นๆเราอย่าไปรีบร้อนเขาเพราะว่าเขายังกระบวนการคิดในเรื่องของการซื้อการจ่ายการอยากได้เนี่ยอาจจะยังไม่ถนัดเหมือนกับพวกเราผู้ใหญ่นะจ๊ะ
ถ้าทำคำขวัญของตัวเองได้มัมจะพามาซื้อบ่อยๆโอเคไหม
ดีไหม
ดี
โอเคสุขสันต์วันเด็กนะลูกๆสุขสันต์วันเด็กนะ
โอเค สุขสันต์วันเด็กครับสุขสันต์วันเด็กครับทุกคนครับแล้วก็
บาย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  บาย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  บาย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 